บริษัท n อ Wellness จำกัดจะดีแค่ไหนถ้ากาแฟที่คุณทานอยู่มีรสชาติที่อร่อยคุณภาพจากเมล็ดกาแฟที่ดีเยี่ยมและยังช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายอีกด้วยวันนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟบาลานกาแฟ กาแฟรปรุงสำเร็จบาลานซ์คอฟฟี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากพืชสมุนไพรเกรดพรีเมียมคัดสรรวัตถุดิบเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกายช่วยปรับสมดุลในร่างกายและส่งเสริมสุขภาพผลิตจากเมล็ดกาแฟอาราบิกาเกรดพรีเมียม ควบบทพิเศษให้กลิ่นหอมกลมกล่อมทั้งยังมีส่วนผสมจากสมุนไพรที่สำคัญอื่นๆเช่นน้ำมันรำข้าวช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจช่วยลดคอเลสเตรอ,อรอลคอลลาเจนจากแครอทช่วยในการชะลอวัยและการเกิดริ้วรอยแห่งวัยถังเช่าช่วยลดความดันโลหิตชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายเห็ดลิ้นจื่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายบรรเทาอาการอ่อนเพลียวย่าหวานช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดบำรุง วิตามิน B6 และ12ช่วยบำรุงระบบประสาทลดความเครียดช่วยเสริมการสร้างเม็ดเลือดใบแปะกล้วยช่วยบำรุงสมองและความจาบผลส้มแข่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันและควบคุมน้ำหนักสารสกัดอื่นๆที่จำเป็นต่อร่างกายเช่นลูทีนสารสกัดจากออเซโรราเชอรี่สารสกัดจากเม็ดองุ่นกระชายดำถั่วขาวและอื่นๆทั้งหมดนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟบาลานซ์คอฟฟี่ รับรองการผลิตด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก GMP และอย่อสนใจผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจกรุณาติดต่อผู้ส่งวิดีโอหรือลิงก์นี้ให้ท่าน